They long to be close to you. Why do stars from the sky every time you walk by? Just like me, they long close to you. You were when the angels got together and decided to create a dream come true. So the sprinkle moon dust in your hair of golden starlight in your eyes. That is why all the girls in town.
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับ และเราสองคนต้อนรับแฟนๆทุกคนเข้าสู่งานของเราอย่างเป็นทางการนะครับ กับ 2026 ชเวริบอู Fan Meeting Drawing You เชิญนั่งก่อนฮะเชิญนั่งก่อนครับ เอาล่ะก่อนอื่นอยากให้คุณริบูเนี่ยทักทายแฟนๆชาวไทยก่อนครับ
네, 안녕하세요. 제로입니다.
สวัสดีครับเชลิอูครับ
เป็นยังไงบ้างฮะมาเจอแฟนๆชาวไทยวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
되게 신기한 것 같습니다.
รู้สึกน่าทึ่งมากๆเลยครับ
โอ้เสียงกรี๊ดแฟนๆชาวไทยเป็นไงฮะ ดีไหมฮะ
완전 큰 것 같아요.
เสียงกรี๊ดดังมากเลยครับ
ขอฟังอีกทีได้ไหมคะ
와.
Energy Energy วันนี้แฟนๆ Energy ดีมาก เตรียมภาษาไทยอะไรมาฝากแฟนๆบ้างไหมครับ ทักทายแฟนๆเป็นภาษาไทยหน่อยได้ไหมฮะ
안 그래도 조금 연습을 하긴 했는데,
ครับ
네, สวัสดีครับ <laughs> 인디티 타이복쿤.
ว้าว ปรบมือปรบมือหน่อยนะปรบมือหน่อย
맞아요?
ถูกไหมครับเมื่อกี้
ถูกฮะ
어,
ชัดมาก พูดเก่งมาก จริงฮะ
감사 합니다.
พูดเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่านี่คือครั้งแรกที่มาเมืองไทยใช่ไหมครับคุณลิปู
맞아요, 맞아요.
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
ถ้าสมมตินึกถึงประเทศไทย นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกฮะคุณลิปูฮะ
저는 망고예요.
มะม่วงครับสำหรับผม
หรอทำไมต้องเป็นมะม่วงเพราะอะไร
이제 태국 망고 되게 유명하잖아요.
เพราะว่าประเทศไทยมะม่วงดังมากเลยไงครับ
그래서 저는 망고 되게 좋아하거든요.
แล้วผมก็ชอบมะม่วงมากๆด้วย
นี่ปลื้มใจมะม่วงไทยดังฮะทุกคน นี่ประทับใจมากนะฮะ แล้วก็อยากถ้ามาเมืองไทยแล้วอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมฮะคุณลิปู
<laughs> 망고밥 먹고 싶습니다.
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงครับ
เอามันก็ไม่ยากนี่ มันก็ไม่ยากใช่ไหมฮะทุกคน ทำได้ไหมข้าวเหนียวมะม่วง ทุกคนมีข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ที่บ้านหมดเลยฮะ
아, 만들 줄 알아요?
ทุกคนทำเป็นหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ จริงบ้าง ใครทำเป็นยกมือขึ้น
아, 진짜요?
อันนี้จริงเหรอครับเนี่ย
만들어 주세요.
ทำให้ทานหน่อยสิครับ
ได้ไหมได้ไหม ได้ ได้อยู่แล้ว เมื่อกี้เปิดโชว์มาด้วยเพลง Close to You โอ้โห เป็นไงฮะทุกคน
네.
หล่อ เป็นการร้องเพลงที่ทำไม หล่อมาก
감사합니다.
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงเลือก Close to You มาเป็นเพลงเปิดฮะ เพราะอะไรฮะ
사실 Close to You는 제가 되게 좋아하는 노래고요. 또 이제 사실 방송 나오기 전에도 이 노래로 커버 영상 한 번 올렸었어요.
เป็นเพลงที่ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปออกรายการเนี่ยก็เคยลงคลิป cover เพลงนี้ไปแล้วเหมือนกัน
그래서 물론 이제 방송을 보시고 저를 알게 되신 분들도 되게 많이 계시는데 이제 사실 저한테는 약간 스스로 생각했을 때는 Close to You는 약간 저의 첫 이미지인 것 같습니다.
เอาจริงๆแล้วแฟนๆส่วนมากก็น่าจะรู้จักผมผ่านรายการล่าสุดใช่ไหมครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็น image แรกเป็นภาพลักษณ์แรกของผมครับ
네, 약간 <laughs> 그걸로 시작하는 것 같아서 이렇게 이 노래도 다시 여러분들한테 보여드리고 싶었습니다.
เป็นเพลงที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแรกของผมเลยก็เลยอยากจะมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ชอบไหมครับวันนี้ Close to You วันนี้ชอบไหมฮะ ชอบมากเลย แล้ววันนี้เราจะได้ Close to You จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะว่าช่วงแรกของเรา ทุกคนจะได้รู้จักคุณลิปูให้มากขึ้นกับช่วงนี้ฮะ Who is you ปรบมือปรบมือ คุณลิอูฮะ เราจะมาทำความรู้จักกันให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ มีเวลาให้คุณลิอู 10 วินาทีในการแนะนำตัวกับแฟนๆ ได้ไหมครับ
10초요?
10 วิเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนนับ 10 วินาที พร้อมไหมฮะ
네.
พร้อมแล้วครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
안녕하세요. 여러분의 제일 귀여운 아가 토끼이자 왕자 제롭입니다.
สวัสดีครับกระต่ายน้อยน่ารักของทุกคนเชริบอูครับ
หมดเวลาพอดีเลยฮะ
아, 좀 긴장했습니다.
พอดีผมตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้
เป็นไงฮะ เมื่อกี้ได้ไหม รู้จักกันเยอะขึ้นเลยเหรอฮะตะเกียยังไงนะ อะไรนะอ๋อน่ารักมากเขาบอกเป็นการแนะนำตัวที่น่ารักมาก
감사합니다.
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แค่10วินาทีก็เพียงพอแล้วเพราะแฟนๆรับรู้ได้ถึงคุณชเวลิบอูอยู่แล้วนะฮะนอกจากนั้นแล้วแฟนๆก็ยังมีคำพูดต่างๆถึงคุณลิบอูด้วยผ่าน keyword ต่างๆที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับ keyword เหล่านั้นก็คือ keyword นี้ครับเชิญเลยฮะ นี่มีกระต่ายน้อยมีน่ารักนะฮะมีอะไรหลายอย่างเสน่ห์มีเสน่ห์มีแปลกนิดๆไม่เหมือนใคร
오,
เราจะเลือกมาสัก3 keyword นะครับที่จะมาพูดคุยกันฮะคุณลิบูฮะเริ่มต้นอันดับแรกก่อนเลยถ้าพูดถึงหน้าตาก็ต้องยอมรับใช่ไหมฮะว่าเป็นไงฮะ หล่อมากนอกจากหล่อแล้วมีเสน่ห์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูมีหน้าตาที่แบบสนุกสนานด้วย รู้สึกแบบนั้นไหมฮะคุณลิบู
유잼이요?
ผมเหรอครับผมเป็นคนสนุกเหรอครับ
제가요?
ผมเนี่ยเหรอครับ
저는 딱히 그렇게 생각한 적이 없는 것 같아요.
ผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าผมเป็นคนสนุกหรือว่าตลกครับ
อ้าว แล้ว keyword มาไงฮะเนี่ย แต่แฟนๆรู้สึกแบบนั้น
저 재밌어요?
ผมเป็นคนตลกเหรอครับทุกคน
ทุกคนเห็นด้วยฮะ
어느 부분에서 재밌는 거예요?
ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนที่ผมดูสนุกหรือตลกเหรอครับ
얼굴이요?
หน้าตาผมสนุกเหรอครับ
หน้าตาดูสนุกหน้าตาดูแบบ friendly ไงฮะคุณลิปู ใช่ไหม ปกติเป็นคนหัวเราะง่ายไหมครับ
원래요? 평소에도 그렇게 많이 웃는 편인 것 같습니다.
ปกติก็เป็นคนหัวเราะค่อนข้างง่ายครับหัวเราะเยอะ
ใช่เพราะคุณหัวเราะตลอดเวลาเลยฮะที่เราเจอกันตอนนี้ <laughs> ปกติหัวเราะกับเรื่องอะไรบ้างฮะคุณลิปู
원래요? 저는 팬분들이랑 같이 있을 때 제일 많이 우는 것 같아요.
ก็ต้องเป็นเวลาที่อยู่กับแฟนๆนะครับอยู่กับแฟนๆทีไรหัวเราะเยอะที่สุดเลยครับ
อ๋อ
근데 이거 진심이에요, 근데.
อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับจริงใจ
저 혼자 있을 때는 잘 안 웃어요.
อ๋อ
เวลาผมอยู่คนเดียวผมไม่ค่อยหัวเราะเท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่พอเจอแฟนๆปุ๊บเป็นไงฮะ
재밌어요.
สนุกคร
สนุกเลยขอฟังเสียงหัวเราะคุณลิปูได้ไหม
ับ
มีไหมมีเสียงหัวเราะไหมฮะ
하하하.
สมมุติว่าเจอแฟนๆปุ๊บมีความสุขเลยหัวเราะทันทีเลยโอเคไหมฮะโอเคไหมฮะ อ่ะคุณลิปูเมื่อเจอแฟนๆปุ๊บมีความสุขหัวเราะฮะ
하하하.
재밌죠?
สนุกใช่ไหมครับ
<laughs>
ตลกไหมครับ
แบบนี้ออกเป็นคนสนุกสนานยิ้มง่ายหัวเราะง่ายแบบนี้นี่เองนะฮะแล้วเคยมองหน้าตัวเองเป็นประจำแล้วรู้สึกไงบ้าง ที่เห็นหน้าเราแบบเรารู้สึกแบบหน้าเราสนุกไหม
아, 와, 이거 질문 굉장히 어렵네요.
คำถามยากมากเลยค่ะพี่
ครับ
거울 볼 때마다요?
เวลาส่องกระจกใช่ไหมครับ
ครับ
저는 재미있지는 않은데.
ก็ดูจะไม่สนุกนะครับหน้าผม
เออมันเป็นยังไงเวลาส่องแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไง
<laughs> 좀 오늘은 좀 괜찮다는 날도 있고요.
ก็มีบางวันที่ส่องแล้วก็รู้สึกว่าเออวันนี้โอเคนะ
오늘 좀 처처해 보인다는 날도 있어요.
หรือว่าบางวันก็รู้สึกว่าเออวันนี้ดูเหนื่อย
อ๋อแล้วความรู้สึกตอนนี้ล่ะถ้าเป็นความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงถือว่าโอเคไหมฮะ
네. 여러분 어떻게 생각하시나요?
แล้วทุกคนรู้สึกยังไงครับวันนี้
เอางี้ก็แล้วกันในเมื่อคุณบอกว่าคุณส่องแล้วจะหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้แฟนๆตัดสินโดยการที่ให้กล้องซูมเข้ามาที่ใกล้ๆหน้าคุณหน่อยได้ไหมฮะให้แฟนๆได้เห็นใกล้ๆได้ไหมฮะ เดี๋ยวให้แฟนๆบอกว่าวันนี้ความรู้สึกคุณลิอูเป็นยังไงได้ไหมฮะ
좋아요.
ได้เลยครับ
โอเคงั้นมองตรงเลยฮะคุณลิปู นี่มองตรงนี่ เป็นไงครับแฟนๆเป็นไง ความรู้สึกคืออะไร รู้สึกว่า ยังไงนะ น่ารัก เป็นความรู้สึกที่น่ารักและหล่อด้วยไหม หล่อด้วยน่ารักด้วยปรบมือให้หน่อยครับ keyword แรกผ่านไป keyword ที่สองคุณลิปูอยากเลือก keyword ไหนฮะให้คุณเลือกได้เลย
두 번째요. 음. 아, 근데 이건 제가 자신 있습니다.
เป็น keyword ที่ผมมั่นใจ
นี่
미감이요.
sense ทางด้านความงามนะครับ
<laughs>
มีคนบอกไหมฮะว่าคุณเป็นคนที่มี sense ด้านความงามอย่างเงี้ยมีคนบอกเยอะไหมฮะ
네. 제가 스스로도 그렇게 생각합니다.
ใช่ครับ มีคนบอกเยอะแล้วตัวผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ
ทุกคนเห็นด้วยไหม แฟนๆก็เห็นด้วย
그 뭐였죠?
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> 감사합니다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณลิปูฮะและ sense ด้านความงามอันไหนที่โดดเด่นที่สุดของคุณฮะ
자, 개인적으로 이제 사진 찍을 때
ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปครับ
그리고 인스타 feed 올렸을 때
แล้วก็เวลาลงรูปใน Instagram feed
네.
ครับ
เห็นด้วยใช่ไหมฮะ เวลาเขาถ่ายรูปลงรูปใน Instagram เป็นไงฮะเขามีเซนส์ทางด้านความงามไหมฮะ ใช่เลยไหม ใครเห็นด้วยยกมือขึ้น นี่เห็นไหมแฟนๆเห็นด้วยหมดเลยคุณลิบูฮะ
<laughs> 감사합니다.
โอ้
ขอบคุณครับ
อัปปรบมือให้หน่อยครับ หัวข้อสุดท้าย